สรุปเหตุการณ์อุบัติเหตุจากรถไฟฟ้าทั้งสองสาย ขอต้อนรับเข้าสู่ NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกัน สำหรับ EP นี้นะครับ ทาง NEOTECH_THAILAND ก็จะมาแจ้งเรื่องของอุบัติเหตุรถไฟฟ้านะครับ โดยเหตุนี้นะครับเกิดจากรถไฟฟ้าสายสีชมพู ที่ให้บริการเส้นทางระหว่างแครายถึงมีนบุรี กรณีของรางจ่ายกระแสไฟฟ้าหลุดร่วงลงสู่พื้นถนน และเกี่ยวกับสายไฟฟ้าบริเวณหน้าตลาดชลประทาน ในช่วงเวลา 4:45 นาทีที่ตำแหน่งบริเวณสถานีสามัคคีนะครับ เหตุการณ์นี้ได้รับความเสียหายอย่างรถยนต์นะครับมีความเสียหาย 3 คัน แต่โชคดีครับไม่มีผู้ใดได้รับความบาดเจ็บ และอุบัติเหตุครั้งนี้นะครับส่งผลกระทบต่อการให้บริการการเดินรถทำให้รถไฟฟ้าสายสีชมพูต้องปิดให้บริการ ซึ่งช่วงนี้นะครับก็จะเป็นช่วงสุดท้ายของการทดลองให้บริการเดินรถนะครับ ซึ่งล่าสุดเนี่ยมีการปิดทดลองเดินรถไฟฟ้าทุกสถานีชั่วคราวเพื่อความปลอดภัย โดยทาง Northern Bangkok Monorail หรือว่า NBM นะครับเร่งตรวจสอบหารายละเอียดจากเจ้าหน้าที่ของบริษัทนะครับพร้อมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจและหน่วยงานทุกฝ่าย ซึ่งเบื้องต้นนะครับก็ได้กันพื้นที่เพื่อความปลอดภัยให้แก่ประชาชนแล้ว และดำเนินการตามมาตรการป้องกันเหตุพร้อมตรวจสอบหาสาเหตุอย่างละเอียดนะครับ และในช่วงเวลาใกล้เคียงกันนะครับก็มีเหตุที่เกิดจากการดำเนินงานยกเหล็กเส้นกำแพงดินในรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับที่เดินทางระหว่างเตาปูนถึงราชบูรณะ ซึ่งอุบัติเหตุนี้นะครับเกิดที่สถานีรถไฟฟ้าวงเวียนใหญ่ เหตุการณ์นี้นะครับทำให้เหล็กเส้นที่ยกขึ้นไปนะครับเกิดร่วงหล่นลงมาทำให้มีคนงานนะครับได้รับบาดเจ็บ1คน และเสียชีวิตในเวลาต่อมาทาง NEOTECH_THAILAND นะครับก็ขอแสดงความเสียใจให้กับผู้สูญเสียด้วยนะครับและจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ทางรฟม.ได้สั่งการให้ผู้รับจ้างระงับปฏิบัติงานในการใช้เครนทั้งหมดโดยทันทีเพราะมีการสั่งงานให้ควบคุมงานก่อสร้างและผู้รับจ้างมาดำเนินการตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริงและผลกระทบต่างๆรวมถึงการเยียวยาให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิต สำหรับช่วงปีใหม่นี้นะครับรถไฟฟ้า mrt ทุกสายนะครับจะให้บริการถึงตี 2หรือว่าเวลา 2 นาฬิกาของวันที่ 1 มกราคมนะครับเพื่อขนส่งผู้ที่เดินทางมาเฉลิมฉลองเทศกาลปีใหม่ในที่ต่างๆนะครับได้อย่างสวัสดิภาพเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแต่ถ้าใครไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook ได้เลยจากนี้ไปจะมีคลิปอะไรดีๆออกมาอีกนั้นยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับแล้วเจอกัน
เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด No way ในโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกัน NEOTECH_THAILAND อย่าลืมวันนี้